คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ สิบ มีนาคม หกห้า สรุปแนวทางที่จะปรับให้โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจากโรคระบาดรุนแรงไปเป็นโรคประจำถิ่น สืบเนื่องมาจากแนวทางของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครับ เขาประชุมกัน แล้วก็อยากจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถจัดการและรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นโรคประจำถิ่น ปักธงเอาไว้คือ หนึ่ง กรกฎาคม นั่นคือมันไม่ได้ระบาดรุนแรงและคล้ายๆกับไข้หวัด ควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ มีไม่สูง เข้าถึงการรักษาได้เร็ว อยู่ยามีเพียงพอ ถามว่าจะทำยังไง ก็เลยแบ่งเป็นห้วงเวลาสำคัญ สี่ ช่วงเวลา ช่วงที่หนึ่ง ระยะแรก มีนาเมษา ควบคุมไม่ให้ผู้ติดเชื้อสูงไปมากกว่านี้ครับ เฉลี่ยทุกวันนี้ ยอด พี ซี อาร์ กับ เอ ที เค เนี่ยก็ สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น หกหมื่น อ่ะ วันนี้มีทะลุมา เจ็ดหมื่น เศษๆเนี่ยนะฮะ รวมกันนะ ต้องไม่ให้สูงไปมากกว่านี้ละ ตัวเลขของผู้ที่หายป่วยก็จะเห็นสัญญาณบวกคือหายป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือระยะแรก มีนาเมษา ต่อไปเมษาพฤษภาระยะที่สอง ถ้าหากตัวเลขมันลดลงมาต่ำได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องกดต่ำลงไปอีกครับ ไม่ให้มันบวกขึ้นไป ไม่ให้มันทะลุขึ้นไป ไม่ให้มันบวมไปมากกว่านั้น กดต่ำกดต่ำ นี่คือระยะที่สอง เมษาพฤษภานะครับ ระยะที่สาม พฤษภามิถุนา อันนี้จะเป็นช่วงที่พยายามคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อให้ได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คน อยากให้อยู่ตัวเลขประมาณนี้ ไม่ให้มากเกินไปกว่านี้ละ ถ้าทำได้ระยะที่สี่ก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็คาดว่าโควิด สิบเก้า จะเป็นโรคประจำถิ่นในประเทศไทย อันนี้เป็นแนวทาง สี่ ช่วงเวลา สี่ ช่วงระยะสำคัญ ทีนี้อีกหนึ่งเครื่องมือที่สู้กับโควิดก็คือยาฮะ ที่ผ่านมาจะคุ้นชื่อแต่ฟาวิพิราเวีย แต่ตอนนี้เนี่ยวันนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามียาชนิดล่าสุดโมนูพิราเวียมาถึงไทยแล้วเรียบร้อย อยู่ระหว่างจัดทำฉลาก สัปดาห์นี้ทำฉลาก สัปดาห์หน้ากระจายยาไปตามโรงพยาบาล และคงจะไปอย่างทั่วถึง นี่นะฮะ คำแนะนำยาโมนูพิราเวียจากองค์การอนามัยโลกคือใช้กับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ก็คือคนอายุ หกสิบ ขึ้น มี เจ็ด โรคเสี่ยง เจ็ด โรคเรื้อรัง และอีกหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มคนท้อง โมนูพิราเวียมาถึงแล้ว เดือนนี้ และเดี๋ยวเดือนเมษาจะมีมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวคือ แพ็กโลวิด ดังนั้นเมษายนในไทยน่าจะมียา สาม ชนิดคือ ฟาวิพิราเวีย โมนูพิราเวีย และ แพ็กโลวิด ในการรับมือสู้กับโควิด สิบเก้า ใกล้จะสงกรานต์นะครับ เดือนหน้าเมษา ก่อนกลับบ้านสงกรานต์ขอให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิ ใครยังไม่ฉีดรีบไปฉีดนะครับ รักและห่วงใยคนที่บ้าน อย่าลืมฉีดวัคซีน เพื่อคนที่เรารักครับ